เนาะ
ต้องไปดึง URL มาลงมาใช่ไหม
ถ้วยเดียว
อร่อยนะคะ ลองดูไหมคะ เชลไม่ลองมาชิมค่ะ
เราต้องไปก๊อป ลงจาก URL ใช่ไหม
ไม่รู้หมียังไม่เคยทำเลย
ถ้าเอามาลง เอามาแปะใช่ไหมถึงจะเปิดได้
ได้หรือยังคะ คนเป็นแบบเมื่อยแล้วค่ะ นี่นะคะสาธิตนะคะเอาขาหมูนะคะจิ้มลงไปในน้ำจิ้ม อุ้ยหมูกระเด็นหมูยังไม่ตายนะคะแล้วก็เอาเข้าปากเลยค่ะ
อืมอร่อยไหม
อร่อยมาก
ถ่ายรูปทหารด้วยนะ
อืม
ทหารยูนาน
กินได้หมดนะครับหมูเหลือเยอะเลย
โอ้แม่เจ้า
เจ้าเดี๋ยวห่อไป
เก็บใส่ถุงห่อไปกินทุกคน
เย็นมื้อเย็นมี
สามารถเก็บรายละเอียดเพลงได้ไหมเนี่ย เข้าบรรยากาศไหมคะเพลงจีน
ได้ได้เพลงเข้า
อาหารจีน
อืม
แล้วคนกินก็หน้าจีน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  มีคนนี้หน้าลูกครึ่งคนเดียว
ครึ่งไหนฮะ
ครึ่งแรกครึ่งหลัง
เอาคุณน้องพอเถอะค่ะ